โอ้ยวันนี้ใครมาด้วยเนี่ย
ไอ้ขวดเบียร์เยอะแยะ
นั่งตรงนี้ได้เปล่าพระคุณเจ้า
ได้หมดแหละ
จ้า
ขวดเบียร์เยอะแยะนี่ ไปเก็บมาเหรอ
อะไรเหรอ
ไปเก็บของมาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ชานเตาที่เขาหลานมันทำงานก่อสร้างมันก็เก็บขวดเก็บอะไรมาให้บ้าง
อ่าไม่เป็นไรโยมนั่งนั่นแหละเหมือนเดิมแต่มากันนั่งนี่ อึ๊บ
เก็บมาเห็นทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ได้ได้อะไร
เออ เข้ามานิดนึงเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
อ๋อ
โยมอยู่กับใครตอนนี้
คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วคนอื่น
อยู่กับหลานเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่มีใครคนเดียว
อยู่คนเดียว
ค่ะได้หลานนี่แหละต้อง ดูแล
หลานดูแล
จ้าหลานสะใภ้เนี่ย มาทำที่ให้อยู่อะไรอยู่
นี่เหรอ
จ้า
แล้ว คนอื่นไปไหนหมดลูกสามี
สามีก็ตายหมดแล้ว
และลูกอ่ะ
ลูกก็ไม่มี
ไม่มีลูก
จ้า ก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
มีลูกหรือไม่มี
ไม่มีจ้า
ไม่มีเลยนะ
เจ้าค่ะ
แล้วอาชีพอะไรตอนนี้
อาชีพแต่ก่อนก็ทำก่อสร้างนี่ไปไหนไม่ได้แล้ว
อายุเท่าไหร่
ก็ อายุก็เก้าสิบกว่าแล้วเก้าเอ้ยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้วล่ะ
เจ็ดสิบกว่าใช่ไหม
จ้า
อ๋อ น้ำท่วมไหมเนี่ยตรงนี้
ไม่ไม่อ้าวเหมือนกันแต่ก่อนบ้านอยู่นู่นแต่นี่ไม่ได้อยู่ ลงมาอยู่นี่
ทำไม
<laughs> มัน <laughs> พูดไม่ถูก อยู่ก็อยู่ไปนี่ไป กลางคืนก็เขา แบบคนเขาเยอะเจ้าเจ้าไม่ชอบอยู่ หลวงพ่อมาจากวัดไหนเจ้าคะ
สระบุรี
โอ้สระบุรี
และนี่และนี่เป็นบ้านบ้านใคร
บ้านของพี่สะใภ้คนโต พี่แฟน แต่เขาก็เสียไปแล้วอยู่หลานเนี่ยที่อุ้มหลานอยู่
และใครเลี้ยงดูโยมตอนนี้
ก็ซื้อข้าวมาบ้างตอนเช้าพระวัดนี่กับบิณฑบาตมาให้ทีละชุดละชุด
อ๋อพระ
วัดศรีประชาเจาะให้ทุกวัน
พระ พระเอาข้าวมาให้กิน
จ้า ชุดหนึ่ง เย็นก็หาเองมั่ง วัดศรีประชาท่านบิณฑบาต มาทางค่ายลูกศิษย์แวะมา แต่ท่านก็แวะว่าพอไหมบอกพอ ท่านกลัวไม่อิ่ม
แล้วมีรายรับจากไหนบ้าง
ก็ไม่มีรายรับอะไรก็มี บัตรทั้งบัตรคนพิการด้วยก็ได้เดือนละพันห้า ทั้งเงินทั้งเงิน เงินคนแก่แล้วก็บัตรพิการ
แก่หรือยัง
<laughs> แต่เจ็ดสิบบาทแล้วค่ะหลวงพ่อ
บางคนยังไม่ยอมแก่นะ
โอ้แก่แล้ว
แก่แล้ว
<laughs> จ้า
บางคนบอกผมขาวนี่ของยายของย่าเขาบอก
โอ้ เจ้าค่ะ
ของยาย
มีแต่คนอื่นก็บอกทำไมไม่ยอมผมยอมทำไมเนาะเจ้าคะ ไม่ต้องยอมหรอกเราปานนี้
เขาบอกฟันไปไหนฟันไปเที่ยว
ฟันไปเที่ยวหมดแล้ว
ไปไปหมดแล้วแล้วมาแล้วเมื่อไรจะกลับบอกกลับมาชาติหน้า
ตา <laughs> โอ้ยอย่าได้แย่ลำบากอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ ลำบากลำบน
ยังอยากเกิดอีกไหม
อยากไปคือว่าอยากจะเจอแต่ทั้งบุญทั้งธรรม
อืม
ไม่อยากจะเลี้ยงพวกสัตว์อย่างเงี้ย มันไม่มีนี่ก็ต้องเลี้ยงมันไป แล้วก็ปลาทูไป ซื้อปลาทูสองสามวันก็เข่งหนึ่ง
แล้วพันห้าจ่ายยังไงพันห้าร้อยเดือนเดือนไหนบอก
ก็ไปนู่นไงไปเบิกที่นู่นไงเวลาก็วันที่สิบก็ วันที่หนึ่งก็แจกของไง
บัตรประชารัฐ
วันที่สิบก็ไปเอาไปเอาพันห้า ที่เงินออกอ่ะ ที่คนที่เงินคนแก่ออกหลานนี่ไง
ไปเองเหรอ อ๋อ
หลานทุกอย่างอยู่กับเขาหมด
แล้วทีนี้กินจ่ายยังไง
ก็มาบางทีก็ นี่ไปทำกับข้าวเองบ้างบางทีพระให้ก็แค่นั้น
แล้วในในคำว่าพันห้าร้อยนี้ใช้อะไรบ้าง
ใช้อะไรก็มีโดยมากกับอาหารแมวตัวเองไม่ค่อยได้กินหรอก ห่วงสัตว์
อาหารแมวเหรอ
อาหารแมว
แมวกี่ตัว
แมว แมวแต่ก่อนมีตั้งสิบสองตัวนี่มันตายหมดตอนนั้นมันมันเป็นเนี่ยนี่ก็ท้องอีกแล้วอีกตัวหนึ่งก็ออกแล้วเดี๋ยวมีอีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง ยังอยู่น้อยหน่อย
อยู่กับแมว
จ้าอยู่กับแมว แมวก็นอนอยู่ข้างๆ ไม่รู้จะไปไหน แมวนู่นก็ลงไม่ได้เลยมีแมวอื่นมากัดไล่กัดตลอด
แล้วมีใครมาให้อีกไหม มา
โดยมากก็นานจะมีสักที วันออกพรรษาอะไรนี่บางทีก็เขาให้บ้างบางทีก็เขาถูกหวยก็ให้ร้อยสองร้อยอย่างงี้บ้าง ก็บอกทำบุญคนพิการ
ไปคำว่าหลานที่ว่าหลาน
หลานไม่มีมาหลานอยู่ที่สุรินทร์นู่น อันนี้หลานแฟน ก็ทำอะไรมันก็แบ่งกันกิน
อ๋อก็ได้ของกินกัน
จ้าทำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็แบ่งมาให้
อืม
เขาก็เขา
แต่ถ้าแต่ถ้าเงินก็ตัวใครตัวมัน
จ้า <laughs> มันก็คงอย่างนั้นนะเนาะ
อืม
เขาก็ภาระเขาเยอะ เขาก็ส่งรถส่งราเขาไป ไม่รบกวน
แล้วแล้วคิดว่าชีวิตนี้อยู่เพื่ออะไรตอนนี้
ยังไม่รู้อยากไปจังแต่มันก็ไม่ไปสักทีนี่ ยังมีเวรเยอะมั้งเจ้าคะ สงสัยยังมีเวรเยอะไม่ไปสักที
ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเรามันอยู่ที่เราว่าเราอยู่เป็นไหมถ้าอยู่เป็นเนี่ยการอยู่เนี่ย เราก็เพิ่มบารมีได้ สร้างบุญเพิ่มได้
แต่เห็นเขาทำบุญนะเห็นชุดคงชุดขาวก็ดีใจจัง แต่หมด ปัญญาแล้วไม่รู้จะไปไงเดินก็เดินไม่ได้
บุญมันมีอยู่กับทานศีลภาวนาเนี่ยอยู่ที่โยมพร้อมจะทำแบบไหนถ้าเราไม่มีทรัพย์
ก็ ไม่มีทรัพย์
เราก็ภาวนา
ไม่มีทรัพย์ก็จะนอนก็ ไหว้พระหน่อยแล้วก็กลางคืนดึกหน่อยก็นอนไม่หลับก็เปิดวิทยุฟังพระเทศน์ ฟังพระเทศน์ฟังพระอะไรเงี้ย
แล้วฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกสบายดี
มีฟังองค์ไหนบ้างที่จำได้
มันไม่ค่อยจะจำสิ กี่ลืม
ไม่ได้อยู่ในใจ
แก่แล้ว แต่ก็พอแป๊บเดียวก็นึกได้
ไม่มีองค์ไหนเลยที่อยู่ที่ที่อยู่ในใจเลยเหรอ
ก็มีที่ว่า ทำบุญแล้วก็อย่าไปคิดอะไร ให้ใจตั้งสมาธิให้ดี ทำเนี่ยคิดถึงพระถึงเจ้าก็ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปคุณบิดามารดา อย่าไปอิจฉาใครอย่าไปอะไรอยู่ของเราอย่างนี้ไป เดี๋ยวใจก็สงบสุขเอง พระท่านสอนอย่างงี้นะ
ไม่เคยนอนสมาธินั่งสมาธิไหม
ไม่เคยอย่างนั้นไม่เคย
ไม่เคยกำหนด
ไม่
สติกำหนดรู้บ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่กำหนดเพราะแป๊บเดียวก็นี่แล้ว
อ๋อ
ลืม ยังว่าเราจะสิบจะแปดสิบแล้วเนาะ สติก็ไม่อยู่กับเนื้อตัวเท่าไหร่หรอก
มันไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ไปทางไหนเตลิดไปทางไหนบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเจ้าค่ะ แต่อยากเห็นพระเนี่ยแต่พระบิณฑบาตพระไม่เห็นก็ พอพระมันก็ได้ยกมือไหว้พระ แล้วก็เนี่ย พอพระมาก็พระจอดให้ของเสร็จแล้วก็พระไปก็ยกมือไหว้พระ ขอให้บุญกุศลจะชาติหน้าชาติใดอย่าได้เป็นแบบนี้ ขอเจอแต่บุญพระนี่ไป อย่าได้เจอเวรเจอกรรมเลย ชาตินี้ก็ให้ทานพวกสัตว์เลี้ยง ที่มันไม่รู้เรื่องให้กิน แล้วเวลา พวกแมวตายก็ ฝัง ทิ้งไม่ค่อยได้ใส่ตังไปบาทหนึ่งบาทหนึ่ง แล้วก็ฝังแมวไป
ใส่เพื่ออะไร
ใส่ให้เพื่อมันจะเกิดเป็นมนุษย์มานามจะได้มีกิน
อ๋อ
จะได้ไปซื้อกินน้อยนิดก็ยังดี เหมือนเราไปนี่ข้างหน้าเราไม่มีตังค์ล่ะ ไม่มีอะไรซื้อกิน
แล้วถ้าสมมติว่าโยมมีเงินแล้วโยมไปทำอะไรตอนนี้
ไม่แต่ก่อนก็ ทำปัจจัยเวลามีงานก็นี่บ้างตะกุลก็บ้างอะไรบ้าง ไปวัดไปว่าไปไม่ได้ก็ใส่เวลาพระบิณฑบาตอะไรก็ใส่บ้าง แล้วแต่สัตว์แล้วแต่มี ปัจจัยมากน้อยก็แล้วแต่
เคยคิดบวชชีไหม
โอ้แต่ก่อนคิดแต่ตอนนี้อย่าไปภาระใครก็เลยเดินก็ไม่ได้
แล้วจะมาคิดแล้วถึงยังไม่บวชตอนนี้
<laughs> ไปไม่ไหวแล้วค่ะหลวงหลวงพ่อ ไม่ไหว
ไม่ตอนที่ไหวทำไมคิดแล้วทำไมยังไม่บวช
ตอนไม่นี่ก็ตอนนั้นก็ว่าไหวแล้วก็ไม่อยู่ห่างอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ไปไงไปก็ต้องใช้นี้เสร็จกลัวไปลำบากพระลำบากเจ้าอีก ไม่อยากไป อยากยังไงก็ขอให้เนี่ยไป บุญกุศลที่ทำแค่ไหนก็รับแค่นั้นไป เวรกรรมก็อย่าได้มีเลยขอไปเวรกรรมชาตินี้ชาติเดียวจะไม่เกิดไม่เกิดใหม่ก็จะไม่ว่าเลย
เหรอ
จ้า
จะนิพพานเลยเหรอ
จ้า ถ้าเกิดใหม่ก็ขอ ถ้าเกิดนี่ก็ขอไป เกิดใหม่ก็ไม่ขอมีอะไรขอได้นุ่งขาวห่มขาวธุดงค์ไป
โอ้
คิดอย่างนี้นะ
เหรอ
ขอนุ่งขาวได้ ชีก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆ